เอออันนี้ก็สิเป็นวิธีการล้างใส่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ล้างใส่เพื่อที่สิไปเฮ็ดใส่กรอกไปเบิ่งวิธีต่อไปเลยพี่น้องเอ้ย
โอเค
วิธีต่อไปเฮาก็สิพากันมาแกะ แกะกระเทียมพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหมูบดแกะแล้วแล้วเฮาก็สิพากันมาตำ
ทีเดียวเลยครับแชร์กัน
อันนี้ก็สิเป็นการตำตำเครื่องเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
เออ อันนี้ก็เป็นตามการตำเครื่องที่
ตำผัก
สิมักเฮ็ดใส่กล่องมันมาคะนี่
รากผักชีราก รากผัก
จ้ะ
เครื่องมีแค่ผักชีกระเทียมพริกไทย
จ้า
จ้ะเออ
เอาตามมาละเอียด
มาเบิ่งเด้อพี่น้องมาเอาสูตรน้ำเพิ่นเด้อเพิ่นกำลังสอนเด้อนี่เด้อ
เชฟสาวกำลังมาสอนทำไส้กรอกนะคะ
เนี่ย
ไส้กรอก
มันมีน้ำบ่ ปั่นมันบ่แซ่บ มันออกน้ำมันออกน้ำเพิ่นต้องการแบบแห้งๆเอาแบบนี้ล่ะมันจังได้ใส่แรงงานพลังงานเนี่ย
เอาเหมือนเดิมค่ะจ้า ของแซ่บขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ ไม่ได้ตัดบ่จ้า
หนึ่ง
อันนี้ก็รวมสองอย่าง
ให้มันได้กิโลหนึ่ง
เป็นหนึ่งกิโล
หมูโลนึงข้าวกับนี่โลนึงบ่
บอก
ร่วม
ร่วมลักษณะของแป้งได้เด็ดเดียวได้เด็ดกิโลหนึ่ง
เออ
หมายว่าเขาได้วุ้นเส้นให้ได้กิโลหนึ่ง
ทั้งข้าวทั้งเส้นเออกิโลหนึ่ง
เออถ้าจะมีวุ้นเส้นครึ่งโลเขาจะครึ่งโล
ข้าวสองขีดวุ้นเส้นแปดขีด
แต่นี่ต้องการใส่วุ้นเส้นแล้วเป็นแปดวุ้นเส้นวุ้นเส้นในแปดขีด
เออ
จ้ะ
เข่าสองขีดรวมเป็นเท่าไหร่
ข้าวสองขีด โลหนึ่ง
กิโล
โลนึง
โอเค
หนึ่ง
ถูกต้อง
เป็นสิบขีด
อัน เอออันนี้เอาไปตัดถึงสากรคอยใส่เด้ออ่ะเอาไปเด้อ
โมเมนกิโลแต่สิบขีดนะ เทลงไปแล้วก็ตัด
อืมเอาไปเอาไปใส่ไกลๆตัดให้มันเป็นสับรถเป็นลวดเด้อ
ตัดแล้ว
ของเท่ากับปะ
อ่า
เอาอันนี้จัดการเลย
ไปแล้วนะคะ
ตะแกรงสองสองอันพอดีเลยสองอันกับสี่ตอนพอดี
ตัดเลยวุ้นเส้น
นั่นแหละ
ตัดติล่ะ น้ำนะน้ำยาย ยายมันมีน้ำมันนั่นนั่นเอาน้ำบอกเอาน้ำบอกเออ
ตัด ก็อย่าง มันต้องกันใกล้
ใส่ออกไปใส่ใส่นี่บ่
ยา
ใส่ใส่
เอาใส่ในก็ก็ได้สั่ง
เออเว้ยเจ้าก็ว่า เออเอาเอาน้ำบอกบ่ให้มันมีน้ำมันเพิ่นว่าถ้ามีน้ำมันสีหยังก็ เพิ่นว่ามันสิเป็นหยังก็เออมันสิบูด อืม เออว่าถึงว่าถึง ว่าถึงเนาะโอ้ยกลุ่มนี้ได้แล้วพี่น้องกำลังหอมๆเลยซ้ำนี่
ห่วยเอาเตามา
แล้วกลุ่มนี้กำลังตา
เอาเตามานำ เอาเตากับใบตองมาพร้อม